สำหรับใครที่ อยู่บ้านแล้วมันไม่มีอะไรทำนะครับผมแล้วก็แบบคิดถึงการช้อปปิ้งหรือว่าการไปเดินห้าง อยากจะซื้อของแต่ว่าห้างมันปิดแล้วเราจะซื้อยังไง วันนี้เชนก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์การซื้อแบบผ่านทางออนไลน์แล้วก็เป็น home shopping นะครับผมหรือว่า home delivery ด้วย ก็คือมีพนักงานหรือ mass เนี่ยมาส่งของถึงที่บ้านถึงที่คอนโดของเรา ตอนนี้ทาง mass ครับเอา น้องมาส่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปเอากัน ไวมาก น้องมาส่งแล้วนะคะ เดี๋ยวไป unbox กันให้ดูนะว่าข้างในเป็นอะไรนะครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทาง YouTube Channel ด้วยนะครับ ผมเชนในช่อง CELLO Life นั่นเองนะครับ หลังจากที่ไม่ได้อัพคลิปลง Channel มาประมาณ 3-4 เดือนได้ หรืออาจจะประมาณ 5 เดือนนะครับผมก็วันนี้กลับมาอัพให้เพื่อนๆได้คอยติดตามกันแล้วนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยในช่วงเวลา 3-4 เดือนเนี่ยเป็นช่วงที่โควิดมันระบาดหนัก มาอีกระลอกหนึ่งเนาะแล้วก็ในเรื่องของการทำงานเราเนี่ยก็ทำงานแบบอย่างหนักหน่วงจริงๆนะครับทำให้ไม่มีเวลาที่จะตัดต่อคลิปนะครับผมแล้วก็เวลาออกไปข้างนอกเนี่ยก็ต้องรีบออกไปซื้อของหรือว่าไปกินข้าวไปช้อปปิ้งแล้วก็รีบกลับเข้ามาเพราะว่าไม่อยากอยู่ข้างนอกนานๆเราเองก็เป็นคนหนึ่งที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับผมดังนั้นเนี่ยเราจะต้อง protect ตัวเองค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะดังนั้นเนี่ยวันนี้ก็เลยกลับมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้คอยติดตามแล้วนะเพราะว่าช่วงนี้ก็ work from home แล้วก็มีเวลา อยู่กับตัวเองมากขึ้นแล้วก็มีเวลาทำอะไรหลายๆอย่างมากขึ้นด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ทำออกมาเพื่อสำหรับใครที่ อยู่บ้านแล้วมันไม่มีอะไรทำนะครับผมแล้วก็แบบคิดถึงการช้อปปิ้งหรือว่าการไปเดินห้างอยากจะซื้อของแต่ว่าห้างมันปิดอะแล้วเราจะซื้อยังไงวันนี้เชนก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์การซื้อแบบผ่านทางออนไลน์แล้วก็เป็น Home shopping นะครับผมหรือว่า Home Delivery ด้วยก็คือมีพนักงานหรือ mass เนี่ยมาส่งของถึงที่บ้านถึงที่คอนโดของเราเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องออกไปห้างให้มันเสี่ยงเชื้อโรคด้วยนะครับผมถ้ายังไงเดี๋ยวคอยติดตามว่าเราช้อปปิ้งอะไรแล้วก็วิธีการซื้อของเนี่ยทางออนไลน์เขาสั่งกันทางช่องทางไหนได้บ้างนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะไปดูนะครับว่าวันนี้เชนซื้ออะไรมาแล้วก็ช็อปมาจากแบรนด์ไหนเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามมาให้เชนด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมยังไงไปติดตามกันได้เลยครับ สำหรับการช้อปปิ้งออนไลน์ของ Louis Vuitton ก็เข้าไปที่เว็บ Louis Vuitton Thailand นะครับก็เป็นไซต์สำหรับประเทศไทยพอเข้ามาในหน้านี้ก็สามารถดูสินค้าที่เราสนใจได้เลยนะครับโดยที่เข้าไปที่ขีด3ขีดนะครับวันนี้จะเลือกเป็นของคุณผู้ชายนะครับผมเข้าไปที่ กระเป๋าตังค์และผลิตภัณฑ์เครื่องหนังขนาดเล็กนะครับ เลือกไปที่กระเป๋าตังค์ใบยาวนะครับ โดยสามารถเลือกไปที่รุ่นที่เราสนใจได้เลย หรือว่าเป็นรุ่นอื่นๆที่เรากำลังดูอยู่นะครับ ก็กดเข้าไปในรุ่นซิปปี้นะครับ วันนี้ก็เพิ่มลงในถุงช้อปปิ้งได้เลยนะครับผม ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นการยืนยันว่าจะช้อปปิ้งต่อหรือว่าจะชำระเงินเลย ก็กดดำเนินการต่อไปเรื่อยๆนะครับผม พอในขั้นเข้ามาในหน้านี้แล้วเนี่ยก็ดำเนินการต่อนะครับ แล้วก็จะมาในส่วนของการเข้าสู่ระบบ ถ้าใครมีเป็น member หรือว่าสมัครสมาชิกไว้แล้วเนี่ยก็สามารถกรอกได้เลยนะครับ หรือว่าจะดำเนินการต่อโดยไม่มีบัญชีนะครับ ก็สามารถชำระเงินแล้วก็รอของได้เลย 1-3 วันนะครับ
2 hours later.
ตอนนี้ทางแมสครับ เอา น้องมาส่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปเอากัน ไวมาก น้องมาส่งแล้วนะครับ เดี๋ยวไป unbox กันให้ดูนะว่าข้างในเป็นอะไรนะครับผม นี่ครับมาแล้วครับผมหลังจากที่เรา ชำระเงินไปเมื่อเช้านะครับแล้วก็ประมาณบ่ายสอง เขาก็เอามาส่งให้เรียบร้อยเลยนะครับ ก็ ไวมากๆ เราชำระเงินไปประมาณช่วง 11 โมงนะ แล้วก็เขาก็ทำเรื่องใบเสร็จอะไรให้ แล้วก็ตอนแรกเขาบอกว่าของน่าจะมาจัดส่งไม่เกิน 4 โมง ก็คิดว่าประมาณสักบ่ายสาม 4 โมงอย่างเงี้ยน่าจะถึง ก็เลยแบบไม่ได้เตรียมตัวอะไร อยู่ๆ พี่ SA เขาบอกว่า มีแมสมาส่งให้แล้วนะ แต่ว่าติดต่อไม่ได้อะไรเงี้ย เพราะว่าเบอร์นั้นเป็นเบอร์ อีกเบอร์หนึ่งที่อยู่อีกเครื่องหนึ่งก็เลยไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์ ครับ แล้วก็เมื่อกี้เราลงไปเอาของมาแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมา unbox กันให้ดูนะครับว่าข้างในเป็นอะไร แต่ก็บอกก่อนว่าของชิ้นนี้มันเป็นราคาที่ไม่ได้ สูงอะไรขนาดนั้นนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปดูกันครับว่าข้างในมีอะไร โอเค มาเริ่มแกะกล่องกันเลยนะครับ ว่าข้างในเป็นอะไรนะครับ สิ่งที่ให้มาด้วยก็จะเป็น ใบเสร็จนะครับผม ซึ่งส่วนตัวชอบ ซองใบเสร็จของ ไอคอนสยามมากกว่า เพราะว่าเขาให้มาเป็นแบบนี้เลย ดูเก๋กว่า แต่ไม่เป็นไรเราก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับผม โอ้ยตื่นเต้น แกะบลูเลย นี่ มีการ์ดมาให้ด้วยนะ ใช่ไหมใช่การ์ดปะใช่ แต่เป็นการ์ดเปล่านะครับ ไม่ได้เขียนอะไร เพราะว่า อันนี้เราไม่ได้ซื้อของให้ใครนะ ซื้อให้ตัวเอง ก็เลยไม่รู้ว่า จะเขียนการ์ดทำไม นะ พร้อมหรือยังครับ พร้อมจะดูยังว่าข้างในเป็นอะไร เรามาเปิดพร้อมกัน โหกล่องใหญ่มากแต่ข้างในมีนิดนึง ว้าว เปิดเข้ามาก็จะพบกับถุงห่อสินค้าอย่างนี้นะครับ คือดูในรูปมันดูอันใหญ่มากเลยอะ ค่อยๆแกะนะครับ เป็นคนแกะของแบบถนอมมาก ห่อมาดีมากเลย ไม่อยากแกะน้องออกมาเลย 1 2 3ว้าว อันนี้ก็คือ 30 Post Airline Labels นะครับผม ซึ่งตัวนี้ เขาคืออะไร เขาเป็น ป้ายสัญลักษณ์ของสายการบิน ซึ่งเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นนะว่า มันคือสายการบินอะไร แต่ว่าที่เราคุ้นๆกันนี่ก็คือสายการบิน Air France นะครับผม ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แบบ น่าจะประมาณปี 194 1960 แรมเป็นต้นมา อันนี้ก็ไม่แม่นในเรื่องของ เวลาปีด้วยนะครับผม ช่วงปีว่าเป็นของปีอะไรนะครับ เดี๋ยวอธิบาย ในส่วนของ คอลเลกชันนี้ก่อนว่ามันคืออะไรนะครับ ก็คือ ใน box set นี้เนี่ยเป็น box set ที่ 4 นะครับของ Louis Vuitton ที่เฉลิมฉลองศิลปะการเดินทาง อย่างต่อเนื่องนะครับ ก็เป็นกล่อง box set ที่ 4 แล้ว ซึ่งเป็นป้ายสัญลักษณ์วินเทจของสายการบิน ประมาณ 30 ป้ายนะครับ จากคอลเลกชันส่วนตัวของ Gaston Louis Vuitton ที่ได้ นำมาทำเป็นโปสการ์ดและสติกเกอร์พร้อมกับแผ่นพับที่มีภาพประกอบนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราจะแกะดูข้างในกันนะครับ
3 weeks later.
โอเคครับ หลังจากที่ได้แกะออกมาจากกล่องแล้วนะครับ หน้าตาชัดๆของเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคน เข้ามาในรูปแบบของเป็นกล่องที่เป็น ผ้าแคนวาสนะครับ สีแดงกำมะหยี่เหมือนกับสีของเค้ก Red Velvet เลยอะ ก็คือกล่อง ค่อนข้างดีเลยแหละ เป็นลายแบบ monogram นะครับผม ซึ่งอันนี้ก็เป็นคอลเลกชันที่ 4 อย่างที่เชนบอกนะครับ คอลเลกชันที่ 1 เนี่ย เดี๋ยวเชนจะขึ้น 1 2 3 ไว้ให้ตรงนี้ได้เลย แล้วก็ จะบอกว่า อันนี้เป็น 30 สัญลักษณ์ของสายการบิน ซึ่งคอลเลกชันที่ 1 เนี่ย ถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็น เกี่ยวกับ hotel น่าจะทั่วโลกเลยแหละ สถานเกี่ยวกับที่พักอะไรเงี้ย อันที่2นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับ hotel เหมือนกัน แต่จะเป็นแบบเกี่ยวกับการท่องเที่ยวด้วยนะครับในเมืองหรือประเทศต่างๆนะครับผมแล้วก็ อันที่ 3 ก็จะเป็นเกี่ยวกับ เรือนะครับผม ก็ อันที่ 1 กับอันที่ 2 เนี่ยในช็อปไม่มีขายแล้วนะครับ แต่ว่าอันที่ 3 ยังมีขายอยู่ แต่ว่าขายที่สิงคโปร์เท่าที่เช็คดูนะครับ ซึ่งอันที่ 1 กับอันที่ 2 เนี่ยราคาเขากระโดดไปค่อนข้างไกลแล้วนะ อยู่ที่ประมาณ 8,000 ถึง 10,000 กว่าบาทเลยใน eBay นะครับผมที่ลองไปหาข้อมูลมา ดังนั้นเราก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าอันนี้คือคอลเลกชันที่ 4 ถ้ารู้ก่อนหน้าก็คืออาจจะมีการสะสมมาก่อนหน้า แต่ก็พยายามจะหามา สะสมนะครับผม ถ้ามันยังพอมีให้เราสะสมอยู่ นะครับ ซึ่ง หลังกล่องที่ให้เขาให้มาก็จะเป็น บอกว่ามีสายการบินอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราจะ ไล่ไปตาม ของที่อยู่ในกล่องเลยนะครับผม โอเค โหดูข้างในดิ เป็นลายโมโนแกรมสีแดงสวยมาก เปิดเข้ามานี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น หนังสือ ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นหนังสือ ก็คือเดี๋ยวลองเปิดก่อนนะครับว่าข้างในเป็นอะไร เขามีทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาฝรั่งเศสอยู่ในนี้นะครับผม เดี๋ยวให้เปิดให้ดู กันชัดๆเลย ดูดิทำดีมากเลย คือมันน่ารักอย่างนี้ก็เลยซื้อมา นี่ครับมันอาจจะกลับหัวนิดนึง ก็คือดีอ่ะ ควรค่าแก่การสะสมนะครับ
โอเค ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราเปิดดูข้างในกันต่อเลยนะครับ มีสายการบินอะไรบ้าง บางคนจะคุ้นตาคุ้นหูหรือเปล่า อันนี้สายการบินอะไรอ่ะ นี่มันเป็นโปสการ์ดอ่ะ เฮ้ยน่ารักอ่ะ เป็นสายการบิน Interflux นะครับผม ใช่ไหมอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ นี่มี2อันนะครับ นี่สายการบินอะไรเอ่ย Flota Area Mercant Argentina เรื่องของสายการบินอาร์เจนตินานะครับ โอ้ยอันนี้หลายคนอาจจะคุ้นตานะครับของสายการบินควอนทัส ก็เป็นโปสการ์ดเหมือนกัน อันนี้สายการบินอะไร น่าจะไม่ใช่สายการบินน่าจะเป็นแค่สัญลักษณ์นะครับผม เป็น please place your hand back นะครับผม ต่อไปเป็น Varig Airline นะครับ อันนี้สายการบินจีนแน่นอน น่าจะเป็น China Airline ใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ มี China หรือเปล่า ใช่ไหม อันนี้ก็คุ้นตากันดีนะครับ เป็น Air France Airways นะครับ อันนี้อะไร อันนี้เป็น Air France เหมือนกัน อันนี้เป็น British Airways โอ้ยนี่เป็นมีโอลิมปิกนะครับ ก็เข้ากับช่วงนี้พอดีเลยโอลิมปิก แต่น่าจะโหหลายกี่สิบปีร้อยไม่ถึง100 ปีหรอก ประมาณ40-50 ปีได้ละมั้ง นะ อันนี้เป็น JAL หรือ Japan Airlines นะครับ ของญี่ปุ่น อันนี้เป็น Hungarian Air Transport นะครับผม โอ้ยนี่อินเดีย Air India น่ารักมาก อันนี้เป็น Garuda Indonesian Airways นะครับ อันนี้เป็น Iranian State Airways หรือของ Iran Tour โอ้ยนี่น่ารักเป็น Iceland Air นะครับผม น่ารักจังเลยอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ Societe Hellenique de Communication Airlines นะครับ SA อันนี้เป็น Japan Airlines หรือ JAL นะครับของญี่ปุ่น อันนี้ Middle East Airlines น่าจะเป็นของตะวันออกกลางใช่ไหม ไม่รู้ประเทศอะไรเหมือนกัน อันนี้เป็น Tasman Empire Airways Limited นะครับเดี๋ยวอันเป็น Tails Coral Route อุ้ยนี่เป็นขนส่งของ KLM นะครับผมโอ้ยน่ารักมากเลย อันนี้ก็เหมือนกันเป็น KLM Royal Dutch Airlines นะครับผม อันนี้อะไรอะ CSA แล้วกันไม่อ่านไม่ออก อันนี้เป็น Swiss Air นะครับ เป็น Middle East นะครับ เป็น route ตะวันออกกลาง อันนี้ก็เป็น Swiss Air to India ไปอินเดียนั่นเอง อันนี้ North Central Airline Airway Airline ส่วนนี้เป็น Inter Island Airway Honolulu Hawaii นั่นเองดูสิ route เราจะไม่ค่อยคุ้นตาสัญลักษณ์นะ เพราะว่ามัน ก่อนเราเกิดกี่ปีอะ อันนี้เป็น Delta Airline นะครับผม เป็นไมอามี่เนาะ Nothing faster nothing finer to Miami ครับ อันสุดท้ายเป็น Pan Air ถ้าเรียกสั้นๆเป็น Pan Air หรือว่า Pan American Express Airways นะครับ เป็นสายการบินที่มีชื่อเสียง มากในช่วงปี 1900โอ้1928 คิดว่าเป็นสายการบินตั้งแต่ 1940 มาโดยตลอด ไม่ใช่นะครับ ก็น่าจะช่วงเนี้ย1928 กี่ปีมาแล้วอะ โห 30 40 40 50 ปีอะ นี่ครับ นี่ก็เป็นแผ่น ที่เขาให้มานะครับ ว่ามีสายการบินอะไรบ้างนะครับผม อย่างที่ ให้ดูไปเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราให้ดูอันนี้ชัดๆอีก มีบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการเดินทางของ Louis Vuitton นี่ก็เป็น ได้เป็นภาษาฝรั่งเศสเนาะ เครื่องบินเมื่อก่อนยังแบบ อยู่เก่ามาก คนที่จะขึ้นเครื่องบินเมื่อก่อนได้คือเป็นคน ชนชั้นสูงเนาะ มีเงินอะไรเงี้ย นี่จะเป็นกระเป๋าของเขา คือความน่ารักอะเลยทำให้เราตัดสินใจเอานี่เป็นกระเป๋าเดินทาง ความน่ารักของ สินค้าตัวนี้ทำให้เราแบบอยากได้อะแล้วพอมันเข้าเลยก็เลยถามพี่ SA ว่าสินค้าเข้าแล้วหรออะไรเงี้ย พี่เขาบอกเออเข้ามาแล้วนะ แล้ว คือที่ทำให้รีบจองเลยก็เพราะว่าเข้ามาแค่อันเดียวนะครับทุกคน ก็เลย รีบจองไว้ก่อน แล้วก็วันนี้ก็ทำการชำระเงินเพื่อรับน้องมานะครับ โอเค หมดแล้ว
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับของที่เชนเอามา Unbox ให้ดูนะครับผมก็ ถามว่าทำไมถึงซื้ออันนี้ เพราะว่าความชอบส่วนตัวล้วนๆเลยนะครับผมแล้วก็ ความที่เชนเนี่ยเป็นคนชอบเกี่ยวกับสายการบินสนามบินอยู่แล้ว แล้วก็เป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวนะครับผมก็พอเห็นคอลเลกชันนี้ออกมาเมื่อ 2-3 เดือนก่อนก็เลยแบบ เคยติดต่อพี่ SA ไปบอกว่าอันนี้มีของหรือเปล่าอะไรเงี้ยพี่บอกว่ายังไม่เข้านะ จนเราก็ลืมไปแล้วแหละว่า เคยอยากได้อันเนี้ยแต่อยู่ๆไม่รู้มีอะไรดลใจ อาจจะเป็นเพราะว่าเราเปิดเข้าไปอ่านอีเมลที่ทาง Louis Vuitton เขาส่งข่าวมาในอีเมลนะครับ เราก็เลยกดเข้าไปในเว็บเขา ปรากฏว่าพอเข้าไปดูอันเนี้ย มันขึ้นว่า available แล้วก็เลยตรวจสอบว่าสินค้า ชิ้นนี้มันมีที่สาขาไหนบ้าง แล้วพอดีมันขึ้นที่สยามพารากอนพอดีนะครับ ซึ่งเราก็ไม่รอช้าที่จะแคปแล้วก็ให้พี่ SA เขาดูนะครับว่าสินค้าตัวนี้มีของหรือเปล่า พี่เขาก็เช็คให้นะครับ ด้วยความที่น่ารักพี่เขาก็เช็คให้ process ต่างๆ ว่าทำอะไรยังไง พี่เขาก็แจ้งมาบอกว่า มันเข้าแค่อันเดียวนะครับผมเข้านะ ตอนนี้ในอนาคตไม่รู้ว่ามันจะเข้าอีกหรือเปล่า เราก็เลยบอกว่าเอองั้น ทำเรื่องจอง reservation ไว้ให้หน่อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันที่ 25 เราจะชำระเงินให้นะครับผม ซึ่งพอวันนี้วันที่ 25 เชนก็เลย ชำระเงินไปให้ตอนช่วงประมาณ 11 โมง แล้วก็ประมาณบ่าย 2เนี่ย ทางแมสก็เอามาส่งให้นะครับผม ดังนั้นเนี่ย ก็เป็นของสะสมอีกชิ้นหนึ่ง นะครับ ซึ่ง ก็มีหนังสือของ Louis Vuitton ที่เคยสะสมมาเล่มหนึ่งเหมือนกันนะครับผมก็อันนั้นก็เป็นเกี่ยวกับการท่องเที่ยว แต่ว่ามันจะเป็นการท่องเที่ยวในประเทศฝรั่งเศสนะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังอยากได้ของกรุงเทพอยู่นะครับ แต่ขอลองเช็คของก่อนว่ามีของหรือเปล่า ถ้ามีของยังไงเดี๋ยวก็อาจจะ ให้พี่เขาเก็บไว้ให้แล้วก็ส่งมาให้อีกที แล้วก็เดี๋ยวจะมา unbox ให้ดูเกี่ยวกับหนังสือที่เป็น travel book นะครับผม ก็ อันนี้ราคาเท่าไหร่ก็ลองไป search กันดูในเว็บไซต์ Louis Vuitton นะครับ ซึ่งจะบอกว่าราคามันไม่ได้สูงขนาดนั้นนะครับ ผมแค่อยู่ในช่วงหลักพันเท่านั้นเองนะครับ ก็เป็น อีกของอีกอย่างหนึ่งในการสะสมของเชนนะครับ ซึ่งเชนชอบสะสมของแนวนี้อยู่แล้วนะครับผม ใครที่สามารถหาคอลเลคชันก่อนๆได้เนี่ยลองติดต่อเข้ามานะว่าถ้าราคามันไม่ได้สูงมากอะไรเงี้ยก็อาจจะดูแล้วก็ซื้อนะครับผม ก็ยังไงคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปไม่ได้ยาวมากนะครับ เราก็มา unbox ให้ดูว่าในช่วงที่ ต้องอยู่บ้าน เราไม่ได้ออกไปไหนช่วงที่ห้างปิด อะไรเงี้ยไม่ได้ช้อปปิ้งอ่ะ เราจะสามารถซื้อสินค้าได้ยังไงบ้างนะครับผมนอกจาก ตัวหนังสือหรือว่ากล่องแบบนี้แล้วอ่ะเป็นเสื้อผ้ากระเป๋าก็สามารถช้อปปิ้งได้ผ่านทาง เว็บไซต์Louis Vuitton นะครับผมก็สามารถเข้าไปเช็คราคาหรือว่าสั่งซื้อได้เลย ก็ใช้เวลาขนส่งประมาณ 1-3 วันนะครับ หรือว่าถ้าใครอยากได้การติดต่อหรือว่าข้อมูลการติดต่อ PSA ที่สยามพารากอนก็สามารถ inbox มาหาเชนได้เนาะพี่เขาก็จะคอยดูแลให้นะครับผม ถ้ายังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ดูคลิปมาจนจบนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe ไว้ให้เชนด้วยนะครับผมที่จะ ลงคลิปถัดๆไปนะครับ ส่วนคลิปถัดๆไปจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตาม ชมกันได้นะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน โอเค ถ้ายังไงวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับ